อันนี้เนิน 1.1 ครับเขาเรียก 1.1 ดูก่อนครับ ดูก่อนว่าเป็นยังไง 1.1 ดูทางเละมากครับตอนนี้ ติดครับติด โอเคครับขึ้นมาดูก่อน โอ้โหไม่ธรรมดา
เดี๋ยวนี้วันนั้นมามันไม่ได้ห้อง
1.1 ครับนี่เขาเรียก 1.1 นะครับ โหดครับโหด คือต้อง ระวังประคองโซ่นะ หลุมเยอะๆแบบนี้ โหดครับโหด แจ๋ว สุดยอด จะขึ้นตรงนี้ใช่ไหม <laughs> ถอย สวยมากสวยมากสุดยอดโอ้โห กระโดดขึ้นมาเลยครับ เยี่ยม อันนี้เนิน 1.1 นะครับ 1.1 เราสุดยอดมาก โหดครับโหดโหดโหด โหดจริงโหดจริง โหดจริงครับเนิน 1.1 ใช้ได้ โหดตั้งแต่ปลายเนินตีนเนินเลย
เป็นไงพี่ดาว
ใช้ได้ใช้ได้ นี่เป็นบรรยากาศเนิน 1.1 นะครับ ทางโหดมากใช้ได้เลยทีเดียว เขาเขียวนะครับ 1.1 สุดยอดครับ 140G Enduro Bike Thailand ไม่ให้ใครช่วยนะครับโอเคครับผมชมต่อครับ
ยาเต้าเสียเท่ากันหรอ
ชิวๆครับพี่ชิวๆชิวๆครับ
ก็รู้นอนจับมูละ
เอ็มมาปอดตึงแล้วตอนนั้น ปอตอนนั้น ไปกันยังไง
โอ้โหครับทีมเวิร์คครับทีมเวิร์ค เมื่อกี้คันเมื่อกี้3L ม้วนหลังนะครับม้วนหน้าม้วนหลัง จะกลับบ้านไม่ยอมครับจะกลับไปใหม่
ไปจงบอกนอนไปอ่ะ
เออใช่ใช่ลงไปทางนู้นแหละใช่ใช่ แล้วก็เอาตูดมา ดึงตูดมา โอเคช่วยกันช่วยกันช่วยกันหนักหนักช่วยกัน
จ้าเขาจะเขาเจ็บมือเช็คขี้ตา
ตั้งขึ้นเลยตั้งขึ้นเลย
ตั้งก่อนตั้งก่อน
ตั้งเลยตั้งเลยโอเคแจ๋ว
นี่ ออกไป
สวยสวย
ไป โอ้ยกลับรถ
โอ้โหหลากไม้ โอ้ลื่นอะไร
Nhà mà chẳng nó mà tôi cho all lên lâu lên hả có gì นาลานี่นาลาไม่ยอมมากับผมเลยครับ เขาที่เขาเหรอที่เขาหมูไปแล้ว
สู้ต่อครับ3 L สู้ต่อ
ที่ไรจังหวะ
เนิน 1.1 นะครับ
ไป
นู่นครับทางขึ้นมาอยู่นู่นครับ
ไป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 เออ เอากลับรถเหรอ กลับรถเหรอ ไปได้แล้วครับรอดแล้ว ดูครับดู140 G นี่เดี๋ยวดูตัว
ไม่ nó phải đi rồi à có là chả có nó chứ có bộ có à
นี่นะครับสู้ต่อ
có bộ có là có không có à có
เอา จงผมเนาะ พี่ดาวเดี๋ยวหิน ลงมาก่อนระวังขานะ
เอ๊ะ
โอเค
ไม่ขึ้นครับ
ไม่ง่ายครับไม่ง่าย
จุดนี้ไม่ง่าย
ปกติพี่ดาวจะเชือดผมครับวันนี้ผมจะพาพี่ดาวมาเชือด
<laughs> ยังไม่ยอมไม่ง่าย
ยังไม่ร้องขอชีวิตยังห้ามช่วยนะครับดู ปล่อยลมหน่อยโอ้ยเบอร์คันนี้ ลมยางแทบถึงกระทะ
สูงมาก
เบอร์22ไม่ยอม ให้แฮน
ไม่ยอมไม่ง่ายนะครับ
พี่ดาวแฮนถึงพื้นยังวันเนี้ย
ยัง
ยังอ่ะอามันถาม
โอเคยังสู้อยู่
ไหวหรือเปล่า
ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ ยังสู้อยู่ครับ
ไปนอกน้องป้าเขา นี่น้องไปป้าเนี่ยนะตัว ก็รู้เจ็บยังอ่ะเอ้าเขาต่อเตาเก็บเขาต่อหม้อเนี่ยเขาหนาจับตัว
ยังสู้อยู่ครับ
อย่ากลับรถนะพี่นะ
ไม่ยอมไม่ง่าย
ไอ้ช่วงเดี๋ยวรถช่วง
<laughs> เฮ้ย เอ๊ะ นั่งได้แล้ว
มันก็ยังไม่ง่ายนะพี่นะ
นั่งได้แล้วนั่งแล้ว
ไปแล้วครับ300โอ้ย ปล่อยมาหน่อยพี่
เทค
เห็นอีก
ใช่เห็นก้อนใหญ่เลย เดี๋ยวดูก่อน
เอาลูกเป๋มันใช่แต่ตีลังกาคือเอาลูกเป๋ ไหวฮะพี่
ไหวไหว
เออมาตรงนี้300จะขึ้นยังไง
สู้ต่อครับ สู้ต่อครับสู้ต่อ โอเคครับสู้ต่อครับ ไม่ยอมไม่ง่ายครับผม ติดอะไร ติดนิดหน่อยครับ โอเค
พี่ดาวบอก10เนินนี่แค่เที่ยงไหวนี่ เที่ยงแล้ว
ยังอยู่ครับ
อาร์มตอนนี้ลุ้นคันนี้อยู่คันเดียวเนี่ยอาร์มอยากให้พื้นมากเลยนะ
<laughs> ใจเย็น ยังอยู่ครับ ช่วยตัวเองได้ครับผม
ยังอยู่
ไปแล้วนะ เอ้ยอ๋อตรงนี้เหรอ
อย่างนี้แหละพี่
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ผมขึ้นตรงนี้แหละ
ตรงนู้นไม่ได้เหรอ
เฮ้ยตรงนู้นมันอ้อม
โอเค ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยผิดท่าผิดท่าเอาไหม ผิดท่าผิดท่า
นี่อาร์มแต่ก่อนเรามาตรงนี้มันยังไม่ลึกขนาดนี้อาร์ม
ขาไปโดน รากไม้
รอดแล้วจะรอดแล้ว เอาให้หน้ามันพ้นเลยพี่แล้วยกท้ายดีกว่า
โอเค หน้าพ้นแล้ว ห้ามช่วยนะครับ ขึ้นได้ครับผม ง่ายจังเลย ง่ายจังเลย ทำไมง่ายจัง โอเคครับรอด <laughs> สุดยอด ทางไหนไม่รู้ เนิน2ครับ